ฮัลโหล วันนี้เราจะมาทำ น้ำแดงมะนาวโซดาไรเดอร์ให้เด็กๆกินกันจ้า นี่ หนึ่งแก้วก็ใส่หนึ่งช้อนครึ่ง หนึ่งสองช้อนไปเลย เติมสองช้อนไปเลยเดี๋ยวไม่หวาน โอเค แล้วก็ตามด้วยมะนาวจ้า มะนาวหนึ่งกลีบพอ ทำให้เด็กๆสองคนไม่ต้องไปซื้อที่ร้าน <laughs> อยากกิน อิตาเลี่ยนโซดาใช่ไหม แม่ก็ทำได้ แล้วก็ตามด้วยเกลือ เกลือนี่หน่อยนี่หน่อย เกลือแค่นี้พอ นี่ เสร็จแล้วก็ล้างมือ <laughs> เปล่า ยอก คนนะจ๊ะ คนให้เข้ากันเข้ากันเข้ากัน อ่า และตามด้วยโซดาผสมไปก่อน ให้น้องเป็นขั้นนิดนึง โอเค ฟึบ และตามด้วยน้ำแข็งจ้า และเราก็จะบรรเลงด้วยโซดาเลยจ้า เป็นยังไงล่ะแยกชั้นอยู่เด้ออ้าวโซดาไม่พอจ้ะลูกลูกต้องไปเอามาอีกขวดหนึ่ง ว้า แจ๋วล่ะ เฮ้อเฮ้อไม่ต้องไปซื้อร้านก็ได้นะจ๊ะ ได้มาแล้วแอปเปิลโซดาไรเดอร์ เดี๋ยวไว้ให้เฮียชิมแล้วเดี๋ยวไปถามรสชาติกันแอบชิมนิดนึง อย่าชิมเยอะเดี๋ยวน้ำผสมกัน เออแอบหวานแอบเปรี้ยวน้อยไปหน่อยนะแต่เด็กๆเมื่อวานทำให้เด็กๆกินแล้วเด็กๆบอกว่ามันเปรี้ยวที่เปิดจ้า ต่อกันอีกแก้วจ้า เรียบร้อยนะคะ <laughs> มาแล้วจ้าน้ำแดงมะนาวโซดาไรเดอร์ แต่ว่าวันนี้ไม่มีมุกนะจ๊ะขอโทษทีค่ะทางร้านไข่มุกหมด เด็กๆทำงานกันอยู่เหรอจ๊ะโอ้ขยันจังเลยสร้างภาพ <laughs> ขยันสร้างภาพเมื่อกี้ก็นี่ก็เห็นเล่นเกมอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยหลักฐานคาตา อาจ้า นี่คือรางวัลของคนช่วยงาน หนึ่งแก้วขอบคุณครับ อืม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม ชิมดูชิมดู เป็นไง เหมือนร้านไหม
อร่อยอร่อย
เหมือนละเหมือนร้านไหม
อร่อยกว่านิดนึง
อร่อยกว่าอีก คนย่างยังไม่คนเลย มันก็ไม่ซ่าดิ
อร่อย อร่อยกว่าอีกแต่ขาดไข่มุก
เออ เออ ถ้ามีไข่มุกหน่อยแจ๋วเลยเนาะ
ถ้ามีไข่มุกขอบอก ไม่ต้องมาซื้อและทำเอง
ใช่ บอกแล้วว่าแม่ก็ทำได้ เดี๋ยวน้ำบลูเบอร์รี่ก็มี ถ้าเกิดแบบหนูอ่ะ อ่ะชิมชิมใหม่ชิมใหม่ ผ่านไม่ผ่าน
ผ่าน
ผ่านไม่ผ่าน
ผ่าน
แม่ขาดไข่มุกเนาะเสียดายจังเลย เดี๋ยวไปซื้อมาใส่ เยลลี่ไง เอาเยลลี่หมดอีก งามเลย ทีนี้ไม่มีอะไรใส่เลยทีนี้ เห็นไหมบอกแล้วคนทำงานสร้างภาพอ่ะ <laughs> อ่าไหนแม่ลองชิมมั่ง อืม ชื่นใจชื่นใจ อีกแก้วหนึ่ง ชื่นใจอ่ะ อืม
อร่อย
สุดยอด Cheers เป็นเพราะทำงานมากหรือเล่นเกมมากเนี่ย <laughs> หรือว่าเป็นเพราะน้ำน้ำแดงโซดาของแม่ <laughs> มันคืออะไร
มงกุฎไอสวยสง่า <laughs> มงกุฎไอสวยสง่า
มงกุฎ อะไรนะ มงกุฎไอส่วนสนา
ไม่ใช่
อะไรพูดชัดๆดิ มงกุฎเลยนะ
<laughs> ไม่
<laughs>